สวัสดีครับผม
มึงไปขายมึงอยู่มาไก่กูเด้อ
สวัสดีครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน
เออ
Official ครับซ่องไม่ซ่องไม่ล่าสัตว์โอล่าสุดแท้
อ่ะ ให้ฝากนี่ให้ฝาก
ฝาก ฝากโอ้ครับ ฝากพ่อกันไส้นะครับเด้อซ่องไม่
จะมาฝากกูหยัง
เอา
ฝากพี่น้อง เอฟ ซีเออ
เอาตีโอ้
ให้กดช่อง จานบาส
กดช่อง บาสลำเพลิน Official ครับ
ลำเพลิน Official
ครับโอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ
รับรองว่าบ่เห็นคลิปแน่นอน
<laughs> เห็นเห็นแล้ว เริ่มจะมีแล้ว ผมเริ่มจะมีแล้ว
รับรองว่าสามหมื่นบ่เห็นจะคลิปแน่นอน
เห็นแน่นอนครับเห็นแน่นอน
เออเอาฝากไปกด
มาหามาหาคุณเลขครับมาหาคุณเลขรถพอกันใช่ครับมื้อนี้
ไปหาอ่านกดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ
มาหาขูดเลข
จานบาสลำเพลิน Official นะครับผม
เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ห้อยแรกครับ ผมห้อยแรกเอ้าไปถึงยังนี่
อันนี้ห้อย มันหล่ม
โอ้เนาะ
หล่มหล่มใส่ตั้งแต่ อันนี้ถอยส้นรถถอยส้นอยู่โรงพยาบาลถอยส้น
เดี๋ยว
รักเข้าเจ้า
สู่ผม
เอ้ย
ที่เขาซูนหรือจะเอาไปเคลือบ
ไม่ได้ดอก
ใช้หมองส้น
แก้ว เด้
เอาเอารถไปทำสปา
เดี๋ยวรถเจ้าของส้นนี่ซื้อ
นี่
รถไปทา
เลขบ่
โอ้หลายสองปีละ
เดี๋ยว ถ้ารถถ้ารถมันถ้ารถมันมาสั้นมันมาซื้อเลขเดี๋ยวแม่นเลย
อันนี้ครับมาแต่ที่เกตมานี่
เลขงามบ่ได้ครับพี่น้องครับเลขงาม
เก้าหน้าแปดหลังใจรวยไปหนา
เฮ้ย กบร้อยเอ็ดป่ะ
เนี่ย
เอ้า
นี่
แมนแมนครับเลขงาม
งาน งานก้าวหน้า
แมนครับ
แปดรวย งานก้าวหน้าก้าวหน้าแปดหลังถือว่าดี
นั่น เมืองเอาพี่น้องครับเมืองเอาครับ
บ้านที่ไหนทะเบียนรถงาม
เออ
เอาเก้าหน้าแปดหลัง
ใกล้ใกล้สิฮอดใกล้ฮอดมือแล้วพี่น้องเมืองเอาเด้อเมืองเอา
เดี๋ยวบอกเรื่องเอกอ่ะเฮ้ย
กบกบร้อย
<laughs>
กบแมงบ่
กบ
มากบอย่าง
กบบ้านนี่แน่นี่กบร้อยเอ็ดมันเขียนกบร้อยเอ็ดเนี่ยพ่อ
กบ กบ
กูไม่ได้ซื้อกบอีกูว่ากูซื้อการกูไม่ได้ซื้อกบ
เอา ก็มันเขียนกบร้อยเอ็ดเนี่ย
กบ กบร้อยเอ็ด
มันเป็นบ้านะมันเขียน
เออ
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 กบน่ะ
กูว่าแบบกบร้อยเอ็ดเก้า
เออ
นี่เก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปดบาท
ผู้ใดซื้อกบอ่ะนี่
จักเร็ว
กบนี่ซื้ออ้ายมันจะเป็นรถอ้ายท่านผู้จักอ้ายฉันซื้อกบอยู่ดี
เออ เออ
เอาสิ
อือ
กันพ่อบอก
โอ้เนาะ อยู่ซื่อๆก็ได้อ้ายซื้อกบ
เอาไปให้อ้ายครับแล้วล่ะเพราะซื้อกบ
โอ้เพราะ
เออ
เราซื้อกบอีหลี
กบร้อยเอ็ด
ซื้อกบ
เพราะว่าเขาสิถึงลอตเตอรี่งวดที่มาเขาจะได้ขั้นใหม่
เนี่ย
อันนี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเจ้าซื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่เออซื้อลอตเตอรี่
ผมสิทาถามเมืองครับผมสิทารุ่น
กบร้อย
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อซื้อเจ็ดหนึ่งว่าสิบใบซื้อเลขตัว
ปาด
ปาด
เดียวซื้ออายุแม่
เอาสิบวกกับ
กูซื้อมาแปดงวดแล้วออกแต่เจ็ดสองเจ็ดสองออกห้าแมงว้าวะกูกระน้ำอย่างเดียว
แม่ขอให้มันเลยมันเสียคือแบบนั้น
เออ เออ
อีกงัวเอ้ย
เออ
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
นั่นเพิ่นลงแล้ว
นี่โอ้มาแต่ห้อยแตก
วันนี้เฮามาหาเลขหาหาเลขหาเลขตัวใหม่กัน
มาแต่ห้อยแตกบ่แม่นตัวนี้
ปาดรถคันใหญ่แต่ว่าปีหน้าสิออกรถคันใหญ่คือคือเพิ่นดอก มันจังได้มันจังได้นอนกว้างๆ
พ่อรถสิบล้อเลยพ่อเฮ็ดบ้านรถแม่บ้านรถ
รถตู้รถตู้หยังตู้ลำโพง
ให้มันออกรถรถสิบล้อเฮ็ดอันเฮ็ดบ้านบ้านรถห้องน้ำห้องนอน
เนี่ยเนี่ย บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา
พอกันได้ว่าหาคนรับสมัครคนขับรถ
เนี่ยพี่น้องโอ้สุดยอดดี
รับสมัครคนขับรถ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสูบบุหรี่ กินเหล้าก็กินเฉพาะวันหยุด
เออ
อ่า
พ่อกันชัยรับคนขับรถนะคะพี่น้อง
เอาอีหลีนี่นี่ อย่าไปเอาดิกินเราอย่าไปเอา
จัก
ไม่ก็ให้กินเฉพาะวันหยุดถ้ากินไม่วันหยุดก็ไม่เอาไง
เออ
เออ
เพราะขับรถมันต้องนั่น
แม่นแม่น
เมียนเมียนอันตราย
ยืนพื้นให้เดือนละหมื่นห้าเออยืนพื้นให้
ถูกต้องครับถูกต้อง โอ้
เนี่ยเดือนละหมื่นห้า
หมื่นห้า ทิปพิเศษอีก เด็กพิเศษ
ปาดตาสะอ่อนเถอะพี่น้อง
ทิปพิเศษอีก ขับอย่างเดียว
มาเด้อผู้ใดสนใจ
อย่างเดียว
ผู้ใดสนใจมาเด้อ
ใครสนใจ ใครสนใจทักมาเลย โอ้ยใครใครสนใจ
เนี่ย
เทอมหน้านะฤดูกาลหน้า
ทัก ทักมาหา
ฤดูกาลหน้าพี่น้อง
ฤดูกาลหน้า ใครเลยเด้อ
ฤดูกาลหน้าค่ะทุกคนเพราะว่า
เพราะว่างานเยอะมาก
งานหลายแห่งนะคะ
ขับคนเดียวไม่ไหว
แม่นครับ
กาลหน้า
แต่ว่ามันจะถึงฤดูกาลหน้าไหม
<laughs>
เพราะว่าแกงเห็ดเบื่อ กูจะกินหรือเปล่าเนี่ยอีง่วงเอ้ยต้องกินเปลือกมันกิน กินเข้าไปแล้วลิ้นแข็ง
อย่าเพิ่งฆ่ากันอย่าเพิ่งตีกัน
งานเรา
ปาด
เนี่ยพี่น้อง
พี่ลิรับพี่ลิเดี๋ยว รับเด้อครับผู้นี้
รับสมัครค่ะพี่น้องนะคะ
อ่า
นี่ครับรถคันนี้ครับ
ใจนะครับ
เนี่ย
ติดต่อได้ที่พ่อกันชัย
ก็กันใช้ทักมาเลยค่ะกันใช้ลำพูนรับเที่ยวนะคะ
ทักมาหาแมงบ่อันน่ะทักมาการใช้วิไลศิลป์
เอาดิ
โอเคครับพี่น้องครับขออนุญาตลงคลิปด้วยครับก็
ก็ การใช้อะไรจิตโอ้
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
เออ
ไม่ได้จิตค่ะพี่น้อง
ช่องบ้านลำเพลิน Official <laughs> เอาอย่าเพิ่งตีกัน <laughs> เอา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 
เอื้อเอื้อ
ขอบคุณทุกการติดตามครับ
คน คนเบิงสามหมื่นจัง
สวัสดีครับ
เศร้าตรวจสอบ